ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้นะคะ หลายคนก็คงกำลังมองหาของขวัญเพื่อมามอบให้กับคนที่ตัวเองรักกันค่ะ ซึ่งของที่จะนำมาให้กันก็คงจะหลากหลาย แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่สำหรับที่ประเทศจีนต้องบอกว่าแตกต่างไม่เหมือนใคร เพราะว่าเขาจะนิยมนำลูกแอปเปิลแบบนี้มามอบให้กันในวันคริสต์มาสค่ะ
แม้คริสต์มาสหรือเชิงต้านเจียจะไม่ใช่เทศกาลดั้งเดิมของคนจีน แต่ในช่วงหลายสิบปีมานี้ การเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาสก็ได้แพร่หลายเข้ามาในสังคมจีนมากขึ้น ซึ่งสิ่งที่คนจีนนิยมทำกันในวันนี้ก็คือการนำแอปเปิลหนึ่งลูกมาตกแต่งให้สวยงามและนำไปมอบให้แก่กันค่ะ สำหรับที่มาของการมอบแอปเปิลมาจากคำว่า Christmas Eve ที่ในภาษาจีนพูดว่าผิงอานเย่ ซึ่งคำว่าผิงอานหมายถึงความสงบสุข ราบรื่น ปลอดภัย และคำว่าผิงยังพ้องเสียงกับคำว่าพิงกัวหรือแอปเปิลในภาษาจีน เลยทำให้การมอบแอปเปิลให้แก่กันของคนจีน เป็นการอวยพรให้คนที่เรารักมีชีวิตที่ราบรื่นและปลอดภัยค่ะ
ลูกแอปเปิลเนี่ยมันมีความหมาย ของคำว่าผิงผิงอันนะซึ่งซึ่งแปลว่าความปลอดภัย หรือว่าความราบรื่นเนี่ยมานานแล้วนะครับ ไม่ไม่เฉพาะเทศกาลคริสต์มาสนะครับแต่ว่าเทศกาลอื่นๆนะครับก็มี ให้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่นว่าเทศกาลตรุษจีนนะครับเวลาไปไปเยี่ยมญาติใช่ไหมครับวันเที่ยวใช่ไหมครับก็ไปเยี่ยมญาติก็จะมีแอปเปิลเนี่ยก็เป็นแอปเปิลเอ่อก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นเมื่อมา รับเอาวัฒนธรรมของวันคริสต์มาสเข้ามานะครับแอปเปิลก็เอามาเหมือนกับเป็นผสมผสานเข้ากันนะครับจากวัฒนธรรมจีนที่เดิมมีอยู่แล้วเข้ากับเทศกาล ที่รับมาจากตะวันตก
การรับวัฒนธรรมคริสต์มาสของคนจีนไม่ใช่เรื่องที่เคร่งครัดเหมือนธรรมเนียมของศาสนาคริสต์ในฝั่งตะวันตก เนื่องจากคนจีนมองว่าคริสต์มาสเป็นเพียงเทศกาลแห่งความสุขที่จะได้ใช้เวลากับเพื่อนๆมากกว่าที่จะอยู่กับครอบครัวเหมือนกับวันสำคัญอื่นๆของคนจีน นอกจากนี้การเฉลิมฉลองในเทศกาลคริสต์มาสก็ยังเป็นเรื่องของการส่งเสริมการขายที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ทำให้วันคริสต์มาสในจีนเป็นโอกาสให้ผู้คนได้จับจ่ายใช้สอยและผ่อนคลายความเครียดเท่านั้น ไม่เพียงแค่คริสต์มาส แต่จีนยังรับวันอื่นๆจากตะวันตก เช่นวันวาเลนไทน์และวันฮาโลวีนเข้ามาด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเทศกาลที่คนจีนได้ร่วมฉลองและมอบความสุขให้แก่กัน พรรษชล พงษ์เพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน